ว้าว
ห้าสี่สามสอง
โอ้โฮ
หนึ่ง
วู้ มือสั่นเลยว่ะ
ต้องเป็นแล้วแหละ จริง
โห
มาเถอะ
เฮ้ย
โอ้
รอบนี้ฉันเป็น
โอ้โฮ
เด็ก
ผมเป็นเด็ก
ไม่ได้เป็นเลยอะ
ฉันเป็นเด็กฉลาดเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ทำลายบ้านคนอื่น
เฮ้ย ๆ
มันคุณต้องรุนแรงกันบ้างขนาดนี้ครับผม
อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่นี่ทุกคนทุกคนฉันสามารถเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันสามารถที่จะเอาก้อน
อะไรวะ อะไรวะ
เงิน
นี่ปาแกได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนฉัน
โอ้ย
ฮะ
มีแผนการดีๆมันมีหนึ่งในเพื่อนของเราเป็นเพื่อนบ้านซึ่งฉันคิดว่าเราควรที่จะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อน
เออเออ
คล้ายๆกับก้อนขี้อ่ะ
อุ๊ย
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ มันมันมันจะมันจะสกปรกไหมมันจะเลอะ
มันมีกลิ่นอะ มันมีกลิ่น
ไม่หรอกฉันว่าเราควรที่จะเกาะกลุ่มกันนะและอีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยถูกล็อกไว้เต็มไปหมดเลยเราจำเป็นจะต้องหากุญแจเพื่อที่จะปลดล็อกห้องใต้ดินแล้วไปทางโอ๊ยท่อระบายน้ำด้านล่าง
<laughs> ยังไงครับ
โอเค
พวกนี้นี่โอ๊ยฉันติดหนึบกาวโอ้โหช่วยด้วยโอ้ย
เพื่อนอยากกินขนมปังว่ะเราเรามีขนมปังด้วย
ไหนโอ้โหอย่าเลยเฮ้ยฉันว่าพี่กิจเนี่ยแหละเป็นฆาตกรแน่นอนเลยอ่ะเขาโยนใส่ฉันทุก
บ้า
ทำไมอ่ะ
อย่างเลย
ผมแค่แกล้งโค
อย่า ไปเราหาของดีกว่าเฮ้ยอะไร
ใครไปไหนวะใครไปไหนวะ
เอ้ยอะไร
อะไรอะไร
ไม่รู้ มีเด็กดำวิ่งตามแจง แจงกลัว
ไม่ได้
เอา
ไปไกล ๆ ไป
ปางเหรอปางเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น
เอาล่ะตอนนี้ทุกคนช่วยกันหาของหน่อยนะฉันอาจจะรีบถือพวกของหนักๆไว้จะได้ปาพวกฆาตกร
เออ
โอ๊ยมันหนึบอ่ะมัน
ได้
แล้วใครใครโยนกาวกันเหรอเนี่ย
หนึบอ่ะ
ผมโยนกาไว้
โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาตรงต้นคริสต์มาสนี่ดิ
ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
มานี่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 เราจะเฉลิมฉลองการที่เราอ่ะโดนลักพาตัวมาโดยการจัด
ฉันเริ่มฉลองทำไม
เฉลิมฉลองอะไรวะน่ะ
<chuckles>
เออแต่งงานคริสต์มาสเราจะร้องเพลงพร้อมกันทุกคนขึ้นมาเร็ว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 
มันอยู่ตรงไหนอะอ๋อตรงนี้เหรออ๋อ
มา
วัน
เราจะร้องเพลงพร้อมกั้น
นี เป็นวัน
เป็นวัน
จิงเกิล
สงกรานต์
สงกรานต์
เบล มันคนละเรื่อง
อุ้ย
ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยฉันบอกว่างานวันปีใหม่เอ้ยงานวันคริสต์มาส
โอ๊ย
โอ
เออ
ไหน
อ๋อ้
ไหนเหรอคนนี้เหรอ
นอกจากที่นี่จะตกแต่งดีแล้วเนี่ยยังมีรูปภาพของเด็กน้อยหัวเกรียนด้วยซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แน่นอนอาจจะเป็นคนที่โดนจับตัวมาฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ
ว้าว
ทุกคน
รีบหากุญแจดีกว่าปะ
โอ้
แจงว่าพี่แป้งเป็นว่ะ
ฮะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ผมเห็นด้วย
ทำไมอะ
พูดมาผิดปกติ พูดมาผิดปกติรอบเนี้ย
เขาพูดเยอะอ่ะ
พูดเยอะอะไรล่ะนายอยากดูไหมว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
เออ ไหนทำอะไรได้บ้าง
เขาโยนกาวด้วยอ่ะ
เนี่ยฉันยิงได้อย่างเดียวเนี่ยฉันไม่มีอะไรเลยนอกจากการยิง
อืม เขากำลังหลอก
อื
ไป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 
เรา
ม ไหนอยู่ไหนอะ
เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงคนเปิดคนเปิด
เฮ้ย
ทางนี้
เฮ้ยประตูเปิดเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้
ประตูห้องใต้ดินอยู่ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อนมานี่
โอเคโอเคว้าวเฮ้ยใครเป็น
โอเค
ว้าว
คนเปิดอะฆาตกรมะเนี่ย
แจงเอง
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่แต่น่าจะฆ่าเรานะ
นั่นไง เราไม่ฆ่านายหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกดโซน่าได้ยินเสียง
อะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนบ้านมันกดโซน่าอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ยแล้วเปิดโซน่าแล้วมันจะทำอะไรเราได้อ่ะมันจะรู้พิกัดเราเหรอ
ใช่มันจะรู้พิกัดเราเฮ้ย
เฮ้ยแจงไข่แล้วแจงไข่แล้ว
มีคนไขกุญแจ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
แถวๆนี้เนี่ยน่าจะมีกุญแจอยู่แน่ฉันจะลองไปหาดู
โอ้โหเปิดเปิดเปิดโอ้โหเปิด
โอ้โหมีคนไขกุญแจรัวๆเลยอะ
โอ้โหรัวรัวมาก
สามดอกแล้วแจงไข่สามดอกแล้ว
ว้าว
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นอะ
แล้วทำไมแป้งต้องกังวลน่ะ
คนบางอยู่ตรงท้องอ่ะ
ฉันไม่ได้กังวลอะไรเลยฉันยังไม่ได้หาของเลย
แป้งแค่แบบกังวลว่าแบบยังไม่ได้จัดการ
อุ้ย
อย่า
กันสักคน
อุ้ยอุ้ยไอ้
มายุ่งกับฉันฉัน
เลย
จะยิงเราทำไมโถ่อุตส่าห์เอาของไว้คมหัวเราเอง
กลัว นายนายรู้หรือเปล่าว่าฆาตกรเนี่ยมันมีความสามารถเฮ้ยฉันเจอกุญแจ อ้า
อะไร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 
อะไร
อ๋อไม่ใช่มันเป็น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยช่วยหลบหลบดิหลบสิหลบสิเราเราโดน
อ้า ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วฉันบอก
โอ้ยช่วยด้วย
อืออือ
แล้วว่ามีฆาตกรอยู่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไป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 เฮ้ยไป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 ข้ามมันข้ามมัน
คนลุก ลุกมันลุกมันลุกมัน
ชัวร์พี่ไม้พี่ไม้ชัวร์พี่
ไอ้ฆาตกรเนื้อหมู
อะไร
ไม้
นี่
วะอะไรวะ
ชัวร์
แน่เอาเอาไม่ได้ตายเอาไม่ได้ตายเอาไม่ได้ตาย
โอ้ยอย่าปาผม
เฮ้ย
เออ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 
อืออืออือ
แก นี่นะ
ตามปามันตามปามันตามมันตามมัน
มามันมามันมามัน
เออโอ้โอ้โอ้หลบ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 
นี่นะเอาอะไรของหมดของหมดนี่นะโอ้โหของทุกอย่างที่ฉันมีฉันเก็บมาหมดแล้วอ่ะมันทำ
เอ้ยควันอะไรวะเนี่ยควันอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อะไรไม่ได้เลย
หายไปบ้าอะไรบีบคอผมอยู่
เอาเอาเวรกรรมพับเอา
นี่นะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
ฆาตกรตัวนี้
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉันทำได้เท่าที่ฉันทำตอนนี้ฉันแทบไม่เหลืออะไรแล้ว นี่นะโอ๊ยฆาตกรตายเยี่ยม
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ย
เฮ้ยแสดงว่าฆาตกรคือจุ๊บแจงอย่างแน่นอน
ไม่ใช่แจงไม่ได้เป็น
ทำไมเป็นมันหัวร้อนอยู่นั่น
พี่ไม้เป็นเอาล้อโอ้โหโทษจุ๊บแจง
โอ้โห
จุ๊บแจงเป็นอย่างแน่นอนเลยนะ
เฉยเลย มาทุกคนนี่มันคือห้องเก็บของดูดิทำไมฆาตกรถึงเอาพวกของสยองสยองแบบนี้มาไว้ในห้องแบบนี้อะ
โหน่ากลัวนี่ห้องอะไรห้อง
แสดงว่า ไม่แน่นะเขาอาจจะพยายามล่อลวงเด็กมาที่นี่ก็ได้
อุ้ยเจอกุญแจ
เพื่อน
เฮ้ยประตูทางออกอยู่ที่ไหนอะฉันมีกุญแจสีแดง
อยู่ไหนอะเราเจอกุญแจแล้วเรามีกุญแจสี
ผม
ตามมาตามมา
ฟ้า
มี
ตามมาตามมาตามมา
พา
เพื่อนตะกี้
มีสีเหลือง
ฉันไปหน่อยพาฉันไปหน่อย
กุญแจเราคว้างกระจายหมดเลยตะกี้
ผมมีสีเหลือง ผมเก็บสีเหลืองมา
เออใช่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ถือเรื่องกุญแจอะไร
หลบหลบหลบวิ่งวิ่งวิ่งฆาตกรมา
มาตรงไหนมาตรงไหนบอกฉันด้วยดิ
ฆาตกรมาอยู่แถวห้องประตู
อ้าววิฆาตกรมันเฝ้าเหรอสายเฝ้าเหรอ
ไม่ได้เฝ้า
มาเร็วมาเร็ว
ทุกคน
อะไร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 
อะไรอะไร
แจงโดน
ไหน
ตรงไหนล่ะ
ตรงไหนอะ
แจ
แล้วแจงก็ตาย
อยู่ไหน
นี่อยู่กันสี่คนเนี่ย
เจ้า เราได้สูญเสียเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาเกาะกลุ่มกันก่อนเราต้องมีแผนการ
ไหน
เราจะทำให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เพื่อนของเราตายไปแล้วหนึ่งคนเฮ้ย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 ไอ้นั่นมันฆาตกรปะเนี่ยไอ้
ใคร
ใครใคร
เด็กน้อยนี่ใช่ฆาตกรปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่เด็กดำไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคพวกเราสี่คนตอนเนี้ยฉันมีกุญแจสีแดงพวกนายมีกุญแจสีอะไรบ้าง
สี
แจงมีสีแดงสีแดงตาย
สีสีเหลือง ผมมีเหลือง
สีเหลืองสีแดงโอเคคนตายไม่มีสิทธิ์พูดไปพวกเรา
มันมีสีฟ้า
<laughs>
เอาของหนักๆเอาของหนัก
ไป
ผมมี
ของหนักๆ
ๆฉันได้แล้ว
ค้อน
ด้วยนะ
ฝาชี
ผมมีค้อน
พี่กีดพี่กีดมา
วันนี้ดิวันนี้
ผิดรู้เหรอ
ไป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  เอานะพวกเรา
แห้งนี้ปะวะ
ตอนนี้แผนการของพวกเราคือเราจะลุมฆาตกรจนตายอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมมาผิดทางหรือเปล่ายังไงวะ
เฮ้ยทางนู้น
เอ้า
มานี่ด้วยกันดิมาด้วยกัน
ทางนู้นทางนู้นฆาตกร ฆาตกรอยู่นู้นทุกคนปังเห็น
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้า
อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
ข้างหน้าตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ปังเห็นแล้ว
ข้างล่างตรงต้นไม้เหรอ โอ้โหฉันเห็นเหมือนกันฉันเห็นเหมือนกัน
มันอยู่ตรงนั้นทุกคนอยู่หน้าห้อง
โอ้ยลบลบ
มันพุกมาด้วยมันพุกมา
หนีเถอะ
เดี๋ยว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 ฉันขอดูก่อนตอนนี้เราเหลือกุญแจสี สีอ้าว
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
กุญแจสีอะไรต่อกุญแจสีแดง
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่ง
สีอะไรสีอะไร
โดนมันโดน
ไปเลย
ใครโดนใคร
สีอะไร
เอ้ย
โดน
อุ้ย
เอ้ย
สีอะไรสีอะไร
พี่แป้งไขพี่แป้งไขพี่แป้งไปไข
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เฮ้ย
ช่วยผมด้วย
พี่เกหนูมาแล้ว
ช่วยผมด้วย เออ เออคุณช่วยผมช้าไป
เสีย
ผมไปขายอยู่
โอเคโอเค หนีออกมาหนีออกมา
เฮ้ย
หนีเลยหนีเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมี
ตอนนี้เราขาดเราขาดกุญแจสีอะไรเราขาดกุญแจสีอะไร
อะไรกันวะเนี่ย
แดงแดง
อืมไอ้ฆาตกรไอ้ชั่ว
เอามีคนโดนมีคนโดนโอ้ยมีคนโดน
วิ่งดิวิ่งดิหนีเลยไม่ต้องปาแล้ว
เออคุณมาตีอะไรผมเนี่ย
ไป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 ทุกคนไปไปไป
คุณ
ทุกคนกุญแจสีแดง
เราขาดแค่กุญแจสีแดงอันเดียว
โอ้ฆาตกรตายเลย
เราจะรอดแล้วเราจะรอดแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ประตูอยู่นี่
คุณมันโหดร้ายโหดเหี้ยม
โอเค
ประตูอยู่นี่
ไม่เขาขายหมดแล้วปาเขาขายหมดแล้วเหลือกุญแจ
นี่ไงสีแดงเจ๊แป้งหยิบไปอ่ะ
โห ไหนไหนไหนสีแดงใช่ไหม
ไหนวะ
พี่แป้งขายไปแล้ว
ไข่ไข่แล้ว เหลือเหลือแดงอีกดอกนึง
ไม่มีคนหยิบกุญแจ เมื่อกี้
มันเหลือ
เราจะตามนกไปทุกคนมันมีนกบอกทางไปกุญแจอยู่
ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนหยิบกุญแจสีแดงไปตรงพื้นน่ะ
ใช่หรอ
ใช่ฆาตกรหรือเปล่า
ฉันไม่แน่ใจแฮะ
เขาหยิบแล้ววิ่งไปอ่ะ
ถ้าฆาตกรได้ไปอ่ะเราก็ไม่สามารถเอาได้แล้วทุกคน ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า
เฮ้ยฟังโดนฟังโดนต้อง
เจ๊เห็นป่ะแต่เจ๊ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นๆฉันมาแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนช่วยอยู่มีคนช่วยอยู่มีคนช่วยอยู่
ฉันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยไปช่วยเขาก่อนไปช่วยเขาก่อนจะเพิ่งวิ่งหนี
อ้าว
ไอ้ปาอย่าวิ่ง
อ้าว โอ้โหปาง
ไหนตรงไหนอ่ะ
ปาโอ้โห
ปาง
โอ้โห
โอ้โห
ปาง
ปาง
โอ้โห
ปาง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 ปาอย่าวิ่ง
ปางอยู่ไหน
ของอยู่ของอยู่
ปางหาของไม่เจอ
โอ้โหจบ
คือคือของ
ปางไปไหนปาง
พระเจ้าฉันอุตส่าห์กลับมาช่วยแกแกไม่ช่วยฉัน
โอ้โห
ก็หลงทางอีกแล้ว
อัน อันนี้อันนี้ผม request พี่ป๊อปเลย เอาไอ้ช็อตผมช่วยปางแล้ว
โอ้
โอ้ยปางเอ้ย
พระเจ้าเหลือกุญแจอีกดอกเดียวเองอ่ะ
พี่โมช่วยปายปางวิ่งเปิดเลยแบบเปิดแม่เล่อะ
โอ้โห
ก็พี่บอกว่าให้วิ่งหนีอ่ะ
ไม่มีใครบอกเลย
โอ้โหพระเจ้
ผมจะบอก จะบอกว่าทั้งทั้งฟุตบอลได้ปลาเป็นสิบยี่สิบที
คือจะบอกว่า
ไปให้พี่ป๊อปนับได้
ปวดหัวเลยอ่ะปางไม่ช่วยอ่ะ
ตัวผมอย่างพรุนคือโดนแบบอึอะอึอะอึอะอย่างคือแบบ
ไอ้ไอ้ที่โดนเยอะๆนั่นนะผมมั่นใจว่าผมเลยแหละผมปลาเยอะมาก
แต่บอกเลยนะว่าเรื่องของฆาตกรนั้น
เฮ้ย
ฉันถนัดมาก
เฮ้ย
จริงเปล่าพูดดีๆ
ตื่นเต้น ถนัดโดนบูลลี่
ไม่ไม่มีใครโดนบูลลี่เท่าปางอีกแล้วเอา
ไม่อยากพูดนะ
ผมไม่ค่อยถนัดฆาตกรเท่าไหร่
จริงๆป่ะ
สงสาร
โอ้โหพี่แมนช่างกล้าพูด
กล้าพรูสนะ
พี่พี่โอปอไม่มาเมื่อวานอ่ะพี่น่าจะได้เห็นหนูโดนบูลลี่มากแค่ไหนอะพี่
ทำไมอ่ะ โดนแกงเหรอ
เฮ้ยด่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยดันใหม่เหรอ
เอ้
ดันเกาแค่หิมะตก
ย
ว้าว
คริสต์มาสคริสต์มาสนี้คือคริสต์มาส
ทำไม ผมไม่เป็นฆาตกรมันงงวะ
หนูเป็นคนด
แจงเป็นเด็ก
ี
หาคีย์
ฉันเป็นเด็กเหมือนกัน
ก็หนูเป็นคน
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันขอหาคีย์การ์ดแป๊บนึงนะ
สวย
หนูเจอเหรียญอะ
เพื่อน
เซ็งจัดจัด
เฮ้ยมาถึงก็เจอคีย์การ์ดเลยอ่ะ
เลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูเจอหนูเจอหนูเจอ
คนที่แบบมีจิตใจบริสุทธิ์
เจ้าไหนอ่ะ
เฮ้ย
เจอคีย์การ์ดพี่เบอร์หนึ่ง
อะไร
อะไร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 
อะไรอะไรอะพี่กินหรออย่ามาอยู่ใกล้อย่างนี้
ใครเป็นอะไรใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไง
เดี๋ยวนะ
น้องปางเป็นเหรอ
จุ๊บแจงทำไมจุ๊บแจงถึง
ไม่ได้เป็น
ดูวิตกจริตอ่ะดู acting ปะเนี่ย
ไม่ได้ acting ก็จะไม่ได้เป็น
พี่แจงหนูกับพี่นะตอนนี้
ผมเจอคีย์การ์ดหมายเลขหนึ่ง
เฮ้ยเจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ด
เฮ้ย
ไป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 
เปิดประตูก่อนผมยังไม่เจอคีย์การ์ดเลยเนี่ย
ไหนพี่โกหกเปล่าขอดูหน่อย ไหนพี่แบมือ
ผม
เออแบมือดิ
โอโอปอโอปอตัวไหนที่ยังไม่รู้เลยโอปอตัวไหนดิ
หนูตัวเหมือนพี่แจงอะ
พี่กด อุ้ยเจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ด
ตัวเหมือนกัน
อ๋อนี่เหรอ
พี่กดที
นี่ใครอ่ะ
พี่กดที
บอกเลยนะว่าตอนเนี้ยถึงแม้ว่าเรายังไม่เจอคีย์การ์ดมากมายแต่ฉันเจอ
คนนี้ใครเนี่ย
เหรียญเหรอปังปัง
อ๋อปางชุดปางปางชุดนอนเหรอหรือชุดอะไรวะเนี่ย
เป็นเหรอ
ชุดหมีชุดหมีชุดหมี
ชุดเล็กคูณเหรอ
เออ
หมีพี่
ไอ้ถ้าฆาตกรแบบทำชุดแพรวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนฉันเห็นคนชุดเรืองแสงเดินไปเดินมาแล้วฉันคิดว่ามันเป็นฆาตกรแน่
อู้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ
ฉัน้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีเสียง
ไม่กลัว
เออ
อย่ามาใกล้นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
อะไรอะไร
อ่า
ใคร
อะไร
ก็
ใครเป็นไรอะ
อะไร
ใกล้เจงเจงกลัว
คุณโวยวายอะไรกันเนี่ย
อะไร
วิตกจริตอีกแล้วเหรอ
กรีด
คุณโวยวายเพื่อให้ตัวเองเนียนไง
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีคนเปิดเมื่อกี้มีคนเปิดตรงนี้
เออ
ใช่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 
มีคนเปิดประตู
ใครใครพี่
ใครใคร
เฮ้ยฆาตกร ฆาตกรมันเปิดอะ
ฮะ เปิดไหนเปิดไหน
ใครเป็นวะพี่
เป็น
บ้าผมก็อยู่กับพวกคุณเนี่ยผมอยู่กับ
นี่เปล่า
เมื่อกี้
อย่านะ
ตรงเนี้ยมีพี่ไม้อยู่
ตรงไหน
ใช่พี่ไม้ชัวร์หนีก่อนแล้วเอ้ยอย่า
อะไร
เนี่ยลูกกลมตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้มันเปิด
มาใกล้ ไปแล้ว
ไหนครับไหนครับ
พี่ไม้พี่ไม้เป็นใช่ไหมพี่ไม้พูด
พี่ไม้เป็น
ไม่เป็น
มาเพื่อจะให้อภัยพี่ไม้
เพราะว่าฆาฆาตกรมันสามารถเปิดได้แปลว่าพี่ไม้เป็น
พี่พ่อตอบอลมันปิดไฟอะมันมืดมาก
ใช่
โอ้โห
เลย
อืม
ผมว่า
เอ้ยทำไม ทำไมชุดเรือง
เห็น
ถ้า
แสง
น่ะ
ถ้ามีคนเห็นเนี่ยก็คือคนคนคนนั้นแหละเป็น
หนูบริสุทธิ์
ไม่รู้ว่าจะเปิดกุญแจแล้วจะเปิดกุญแจแล้วอะ
ไม่รู้ฉันไม่เดินกับใครแน่พี่กิตออกไปเลยไป
เออ
หนูขออยู่คนเดียวเฮ้ย
ไกลๆ
ทำไมอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะปังปัง
พี่เอง
ผมไม่เดินกับใครทั้งนั้น
ปังปัง
พี่เองพี่เอง
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตพยายามเดินใกล้ฉัน
โอเคโอเคไปกับปัง
พี่พี่เจอพี่เจอ
นะทุกคน
ผมหาของไหมล่ะครับ
เหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มันเปิดไฟตรงไหนวะมันหาไม่เจออะ
ข้างนอกป่ะข้างนอกเปล่า
ข้างนอกเปล่า
แล้วฆาตกรปิด
พี่ไม้ไม่
เอาหรือเปล่า
ไฟแต่เหลืออะไรล่ะ
ทำงานทุกคนพี่ไม้ไม่ทำงานพี่ไม้อยู่นิ่งๆโอ้ยพี่ไม้ปาของ
ฆาตกรเป็น
หมดแล้วหมด
ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วจะหมดแล้ว
โอ้โหพี่ไม้เร็วมาก
เฮ้ย
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยมีคนแปลงร่างมีคนแปลงร่าง เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่
ใคร
เฮ้ยใครอะพี่ไม้ไม่ได้เป็น
ข้างล่าง ไอ้ มันอยู่ข้างล่างไอ้ไอ้แป้งอะ
ใคร
ใครอะ
ดิอยู่ไม่มีอยู่ตรงนั้น
แป้งแป้งแป้งอยู่ข้างบนนี่แป้งอยู่ข้างบน
หรอ
พี่แจงเหรอใครเป็นวะ
พี่ไม่ได้เป็น
พี่กิตพี่กิตเป็นพี่กิตเป็น
ข้างล่างดูเลยข้างล่างใครใครใครขึ้นมา
ไหนพี่ไหน
ตะกิดเป็นเหรอโอ้โห
ช่วยด้วยพี่ทำไมไม่ช่วยหนูเออ
เอา
ไปแล้ว อย่าปิดประตู
มานี่
ปาของปาของ
ตะกิดเป็น
อะไรอ่ะ อะไรอะไรอะไรโอ้อะไร
โอ้โหล้านล้านล้าน
ฆ่ามัน
เร็ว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 
อื
โอ้ตะกิดเป็นเหรอเนี่ย
ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันล่ะครับอยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนกันไอเด็กเรืองแสง
หนีแล้ว
ไปไหนเด็กเรืองแสง อืม
ฉันบอกแล้วมันมีแบบท่าทีแปลกๆพี่กิตอะมัน
แจงบอกเลยว่าไอ้พวกที่แบบว่าเป็น
ทำ
แจงแจง
แล้วปิดไฟเนี่ยคือพี่กิจชัวร์
บ้าคนอื่นก็ปิดไฟได้ไม่ใช่พี่คนเดียว
ๆจะมาพูด
แต่ไม่ใช่หนูแน่นอนเพราะหนูปิดไม่เป็น
พี่พี่อย่ารู้
อืม
เออเหมือนกันพี่
เฮ้ยขนลุกเลยอะโดนดึงแล้วไม่มี
พี่
เออ
ใครช่วยขนลุก
ไม่ต้อง
โอ้ดึงมาดึงมา
อืมมามามายืนมายืนมองทำไมมายืนมองทำไม อืม
พี่ดุ
เขาดุเขาดุ
โอ้เขาดุจริงอะ
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
ไปไหน
คนเดียวแล้
อืม
ว
โอปอ
พี่กิตไอ้คนชั่วไอ้คนชั่ว
โอ้
โอปอโอปอ
โอ้ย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 
โอปอเหลือคนเดียวโอปอ
โอปอหนีไปไหนโอปอ
โอปอวิ่งโอปอวิ่ง
พี่โอปอหนีหนีหนี
โอปอระวัง
เขาเล่งอยู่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 
โอปอหนีไปไหน
โอปอความหวังหมู่บ้านแล้วปอ ตายหมดเลย
โอปอจะบอกว่ามัน
เหลือโอปอ
มันตามกลิ่นโอปอได้นะ
เออมันตามกลิ่นตูดได้นะ
หนีแล้วพี่หนีแล้ว
ตามกลิ่นยังไงกลิ่นตูดคือพี่กิตเป็นคน เป็นคนโรคจิตขนาดไหนดมตูดโอปออะ
อือ
ไม่ใช่มันมีรอยแบบว่าตัวเนี้ยมันจะมันมันสามารถตามได้ว่าเพื่อนอยู่ไหน
ควันควัน
อ๋อลอย
ใช่
ใช่
ควันลอยควัน
หรอ
มันจะเห็น
รอยตด
โอปอ
ควัน
ปะ
อื
ตัวนี้มัน
ม
ตามมันหลอกได้
กลิ่นหอมฉุย
โอ้ยพี่โอปอระวังพี่
ตายเลย มันตายหมดเลย
พี่
พี่หนูมือสั่นนะพี่
มือสั่น
สู้พี่
โอปอมือสั่นเลย
ใจ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอปอโอปอไม่ต้องมือสั่นหรอกเพราะว่ากุญแจตอนนี้ไม่มีใครไขเลย
นี่แจงไข่ไปแล้วพี่ว่าบาปอ่ะแจงไข่ไปแล้ว
ใช่พี่
โอ้ย
หรอหรอโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
พี่กิตพาไปดูกุญแจหน่อยดิพี่อยากรู้ว่าเหลือกี่ดอก
เฮ้ย
โอปอเห็นตรงนั้นเปล่า
กุญแจเหรอ
กาเปล่าโอปอ
ไหนไหน
เห็น
เฮ้ยโอปอโอปอ นั่นอะไรอ่ะอีกาอีกา
ตอนนี้กุญแจเหลือทั้งหมดห้าดอก
เฮ้ยโอ้ยโอปอเจอกุญแจสอง
เฮ้ย
พี่อย่าไปบอกดิเดี๋ยวพี่กิจมันรู้
มันรู้แล้วแหละป่านเนี้ย รู้แล้วรู้แล้ว
อุ้ย
กิดแคมป์กิดแคมป์
พี่กิจมันแคมป์โอปอพี่กิจมันแคมป์
พี่กิน พี่กินพี่กินหนู
จะบอกให้ว่าพี่โอปอไม่
พี่กิจมันรอดึงมารอดึงพี่กิจมันรอดึงพี่บอกเลย
ดับไฟอีกแล้วตะกิดดับไฟ
เฮ้ยโอปอไขเลยไขเลยนอกบ้านไขไขไข อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไปไปวิ่ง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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าย
พี่โอปอสุดยอดอะพี่
พี่กิตแปลงร่างเป็นเด็กน้อยหัวเกรียน โอ้โห
อุ้ยอุ้ยพี่เดี๋ยวมองไม่เห็นน่ะ
มีเข้าไปโอ้ เซียน
อืม
มีเขาเปิดโซน่าด้วยโอ้
โอเค อยู่นั่นนี่เอง
โอเค
อะไรอะพี่เห็นหนูเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ มันเปิดโซน่า เปิดเครื่องจับเสียง เครื่องจับภาพ
เฮ้ยมือสั่นหนูมือสั่นหนูมือสั่นมาก
เครื่องจับการเคลื่อนไหว
เป็นฆาตกรแล้วปิดไฟยังไงอะพี่
อ๋อไม่ใช่
มันมีสวิตช์ไฟข้างนอกครับ
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย
พี่จะปิด
ราน
โอปอแปลงร่างแล้วโอปอ
ไฟดิ พี่อยากขี้โกงดิ
พี่เปิดไฟเลยพี่เปิดไฟเลย
อย่าคิดโกงเลยนะ
มานี่ มานี่ เงี้ยว
เดี๋ยวก่อนพี่
เข้ามา
พี่กิต
โอ้ยหนูมือสั่น
พี่กิตขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอ่ะ
อย่าปิดไฟได้ไหมสตรีมันมืดมากเลยพี่มองไม่เห็นเลย
ผมเรื่องแสงให้คุณอยู่
ต่างกัน โอ้โห